ไม่รู้อันนี้ต้นคูน งามบ่นี่ นี่พี่น้อง ต้นข่อยพี่น้องต้นข่อย ข่อยใบน้อย ต้นข่อยต้นข่อยน้อย เป็นพุ่มแล้วพี่น้องนี่ งามแบบนี้มีตั้งหลายพุ่มเลยพี่น้องนี่ ไปไหนอีกไปข้างในนี่ นี่พาไปพี่น้อง อันนี้ต้นมะยมเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ต้นแล้วไม่รู้ดอกไม้มีดอกไม้อยู่ข้างบนนู้นสีเหลืองพี่น้องเห็นไหม เป็นพุ่มเป็นช่อแล้วพี่น้องเห็นไหม มาเด้อพี่น้องจะพาเที่ยว เดินไปตรงไหนนกขี้ใส่แอดจง <laughs> ฮะแอดจงเดินไปตรงไหนมานกขี้ใส่ <laughs> มีโชคมีลาภก้อนโตแน่ ถึงหวยวันที่หนึ่งเนี่ยข้างหลังเนี่ยเขาใช้ในมันเนี่ยขี้เต็มเลย น้ำก็ไม่มีด้วย
เช็ดเอาก็พอแล้ว
โอ้ยพ่อใหญ่ก้อยอยู่ดีไปนกขี้ใส่
ลืมดูข้างบน เปิดแป๊บเดียวนกขี้ใส่แป๊บเดียวมา
ไหนข้างโน้นมีบ้างเนี่ย ไม่มีบ้างเนี่ยเอาออกมาแล้วข้างหลัง นี่มาเลยพี่น้องไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วพี่น้องเนินวันนี้มาขอพรพระธาตุ แถวที่แอดจงอยู่เด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้พรก็ขอเอาเด้อพี่น้องนวล
น้องวิว มีน้องวิวมีพี่ประนอมมา
นู่น นู่นพระธาตุเห็นปะ เห็นพระธาตุปะ นี่ให้ดูน่ะ นู่นเห็นพระธาตุปะพี่เกษตรพี่น้ำน้องวิฟฟี่ พี่ตายมองไม่เห็นนะไม่ได้ใส่แว่นขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนเด้อ ไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นวันนี้แอดจงพามาข้างนอก ไม่ได้นั่งอยู่ในบ้าน ใครอยากได้พรก็ขอเอาเด้อพระเจดีย์เด้อนี่เจดีย์สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆอ่ะ แถวแอดจงทำงานนี่เขาพามาเที่ยววันนี้ นี่เห็นป่ะพี่น้อง นู่นข้างในก็มีที่กราบไหว้นู่นข้างใน นู่นข้างในก็มีที่กราบไหว้บูชานู่นข้างใน ไม่กล้าเข้าไปกลัว <laughs> เออเอากลัว
เลย ถ้าเดินต้องสังเกตว่านกอยู่ข้างบนต้นไม้
กลัวเนี่ยนกเยอะมากเลย อ่ะ
ไปไหว้ไปเดี๋ยว
แอดจงเดี๋ยวต่อเอากลัว
ไปไหว้ ไม่เป็นไรไหว้
มากไปตรงนี้พอ
พาชมนกทุกคน นกอะไรไม่รู้ วันนี้วันหยุดก็เลยพาแอดต่ายมาไหว้พระ วัดพระธาตุทอง
นกเต็มเลย ลูกขอไว้ตรงนี้เด้อลูกประกาศเข้าไป
นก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 
ห้ามให้อาหารนกพิราบ ได้เขียน
เครื่องบิน นกเยอะมากเลย โอ้ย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  น่ากลัวน่ากลัว เยอะจริงๆ <laughs> ได้อ่านคอมเมนต์บ้าง พี่ประนอมสวัสดีน้องต่ายได้อ่านคอมเมนต์ป่ะ
ไม่อ่านตามองไม่เห็น
ตามองเมย์เหรอ
บอกพี่กันดิตามองไม่เห็นไม่ได้แต่แว่น อุ้ยนกเต็มเลยนู่นหันไปพุ่น
ฉัน หนึ่งนิด ขอบคุณทุกคนที่แวะมาเยี่ยม
นกพิราบเต็มเลยพี่น้อง เห็นป่ะนู่น นกพิราบเต็มเลย ไอ้จงถูกนกขี้ใส่วันนี้โชคดีแน่พี่น้อง
นกเยอะมาก
นกพิราบเยอะมากเลยพี่น้อง พี่น้องนกพิราบเยอะมากเลยเพื่อนๆพี่ๆ
ตอนนี้อยู่2คน2 ล้านดวงใจขอบคุณมากที่แวะมาเยี่ยมชมบรรยากาศ